ทำบุญนะฮะรับอรุณกันสักหน่อยนะฮะที่จังหวัดพิษณุโลกครับปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วย
ค่ะ
Miss Thai Arizona ปี 2021 ถึง 2022 นะฮะร่วมกิจกรรมชินราชาเบิกฟ้าเสริมบุญตักบาตรรับอรุณหน้าวิหารเสริมพลังศรัทธาแอดเมืองสองแควครับ นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะฮะที่บริเวณด้านหน้าพระวิหารพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกครับทางด้านของนายสุทธิพงษ์จุลเจริญครับปลัดกระทรวงมหาดไทยร่วมใส่บาตรบริเวณด้านหน้าวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับพร้อมด้วยนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งคนที่มาร่วมด้วยนะฮะก็คือนางสาวเจสสิก้าลองสเตตนะฮะ Miss Thai Arizona ปี 2021 ถึง 2022 ครับเขามาในฐานะทูตวัฒนธรรมไทยในรัฐอาริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกาครับมาพร้อมกับ เสื้อผ้าไทยเนี่ยนะฮะสวยงามนะฮะในกิจกรรมชินราชาเบิกฟ้าเสริมบุญตักบาตรรับอรุณบริเวณหน้าวิหารเสริมพลังศรัทธาแอดเมืองสองแควครับก็มีการตักบาตรนะฮะข้าวสารอาหารแห้งนะฮะเบื้องหน้าพระพุทธชินราชเห็นคุณศิวพรไปร่วมกิจกรรมมาด้วยเมื่อช่วงเช้า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ จริงๆ แล้วอยากจะเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ ก็เพื่อแสดงถึงอัตลักษณ์วัฒนธรรม แล้วก็วิถีชีวิตของคนจังหวัดพิษณุโลกนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นแบบอย่างประเพณีที่ดีงามนะคะ สะท้อนถึงดินแดนพระพุทธศาสนาที่มีความเจริญรุ่งเรืองในอดีต สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็เพื่อเป็นการร่วมรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีให้อยู่คู่กับสังคม และก็เยาวชนคนรุ่นหลังต่อไปค่ะ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ เมื่อเช้านี้ดิฉันก็มีโอกาสไปร่วมด้วย แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยใครที่อยากจะมาทำบุญตอนเปิดโบสถ์วัดใหญ่ครั้งแรกเลยเนี่ย
ครับ
ไปได้นะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้า สามารถที่จะไปร่วมรับบุญตั้งแต่ตอนเปิดโบสถ์เลยก็สามารถที่จะไปได้กันทุกคนเลยค่ะ
นะฮะเมื่อบรรยากาศสักครู่นี้โอ้โหเห็นแถวต่อแบบยาวออกมาล้นนอกวัดออกมาเลยนะฮะ
ยาวมาก ใช่แล้วค่ะ ก็จะเปิดจากหน้าประตูโบสถ์นะคะ แล้วก็แยกซ้ายขวาออกไปนะคะ ฝั่งขวาก็ยาวไปเลยตามแม่น้ำน่านฝั่งซ้ายก็ยาวขึ้นมาไปจนถึงตรงกับศาลหลักเมืองพิษณุโลกเลย
ครับ อ๋อนะฮะบรรยากาศคึกคักทีเดียวแต่ส่วนใหญ่บรรยากาศที่คนไปร่วมใส่บาตรนี้ก็คือจะสวมใส่เป็นผ้าไทยใช่ไหมฮะ
ผ้าไทยค่ะ นุ่งผ้าไทย ผ้าสิ้นต่างๆ ผู้หญิงสวยงามทุกคนเลย แต่ว่าสภาพดิฉันเมื่อเช้าอาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่
นะครับ
ก็จะไม่มีรูปมาฝากคุณผู้ชมสักนิดนึงนะคะ
นะฮะ